สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมเอง The Dev Lord วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องในโรงเรียนของผมนะ ซึ่งมันก็บาบาโบยมากๆ โอเคบอกเดี๋ยวผมขอคิดแป๊บ โอ้สวัสดีเพื่อนนายไปได้เลย โอเคทุกคนตอนนี้มาพูดกันต่อดีกว่าว่า ที่โรงเรียนผมมีอะไร ก็คือที่โรงเรียนผมมันจะมีห้องชำรุดห้องหนึ่งนะก็คือแบบห้องกลางอะ และตอนนั้นนะผมผมอยู่ห้องห้องแรกใช่ไหม แล้วผมก็ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆมาจากห้องตรงกลางว่าแบบ ตึงตึงตึง และต่อไปอ่ะผมแบบ กลัวมากผมก็เลย รีบออกจากห้องน้ำนะครับ แล้วก็ผมออกมานะครับ ผมออกมาผมก็ไปเข้าห้องเรียนนะครับ และตอนนั้นนะครูก็พาไปห้องดนตรีดนดนตรีใช่ไหมแล้วก็เขาก็ให้เรียนดนตรีใช่ไหมที่ห้องดนตรีครับ มันก็จะมีเครื่องดนตรีแบบ มันเป็นดนตรีไทยอะครับ แล้วก็แบบมีฆ้องวงอะไรพวกเนี้ย ระนาดเอกระนาดทุ้มอะไรพวกเนี้ย และตอนนั้นอะผมก็นั่งอยู่เฉยๆใช่ไหม และเพื่อนผมก็บอกว่ามันได้ยินเสียงฉิ่ง แต่ฉิ่งมันก็อยู่เฉยๆผมผมก็เลยบอกว่า อะไรหูฝาดหรือเปล่าเนี่ยมันมันไม่ได้ฉิ่งเนี่ยมันมันยังไม่ได้ขยับเลยเนี่ยมันอยู่เฉยๆเนี่ย แล้วเพื่อนผมก็บอกว่าผมได้เพื่อนผมได้ยินจริงๆ เพื่อนผมก็บอกว่าอาจจะเป็นผีหรือเปล่าตอนแรกผมก็ไม่เชื่อไงแต่ก็ตอนนั้นน่ะ ผมก็ได้ยินเสียงระนาดเอกอะแบบเตียงแบบตีแบบตึ๊ดตึ๊ดแล้วผมก็แบบคิดว่าแบบมันเป็นผีจริงๆอะไรพวกนี้ผมก็ไม่ได้เชื่อ แต่ผมก็ไม่ได้ลบหลู่ผมก็คิดว่าแบบมันไม่น่าใช่ผีหรอกผมควรหูฝาดไปเอง แล้วก็ครูเขาก็เคาะฉิ่งอยู่ใช่ไหมแล้วเพื่อนผมก็บอกว่า ฉิ่งอีกอันนึงอ่ะมันมันอยู่ตรงเก๊อะและ ครูเขาไม่ได้เคาะแต่มันดังเองอ่ะ ผมก็ไม่รู้อ่ะ แล้วเพื่อนคนนั้นน่ะเขาก็บอกว่าเขาได้ยินจริงๆไม่ได้โม้แล้วเขาก็ เห็นสมุดอะไรสักอย่างไงแล้วเขาก็ไปเปิดดู แล้วก็เขาก็แบบช็อกช็อกอะ เพราะว่าในสมุดมันมันมีรูปอะไรไม่รู้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ารูปอะไร เพราะว่าอ่าผมไม่ได้ไปดูกับเพื่อนนะแต่เพื่อนผมบอกว่ามันคือรูปอะไรไม่รู้ อ่ะฮะ แล้วตอนเนี้ยผมก็ไม่รู้อะไรแล้วบาย ตอนนี้เราก็มาสรุปกันเลยดีกว่าว่าอ่า ผมก็ไม่รู้ว่าเพื่อนผมพูดจริงหรือเปล่าแต่ตอนนี้จบคลิปแค่นี้เลยบาย